นี่คือการ demo รายการใหม่ ช่วงเซอร์ไพรส์สุดๆ เราก็จะให้แขกรับเชิญทำอาหาร เอามาให้เซอร์ไพรส์ใครก็ได้ และอาหารสำหรับสัปดาห์นี้ก็คือ ปิ่นโตรูปวัว ฮะ นี่คืออะไร ตื่นตื่นนึกถึงหนังเรื่อง Lunchbox ข้างในคือ
มันเป็นรูปหัวใจนี่หัวใจมันอยู่ตรงนี้ อันนี้มันเป็น
ในหัวใจ
นี่ไง
ไหนอธิบาย
นี่ไงแหลมแหลมอยู่ข้างล่างแล้วก็มาโค้ง
ไหนแหลมแหลมข้างล่าง
นี่ไง
ท่านผู้ชม เธออีทคลีนสุดๆ เธอกินส้มตำ
นี่ไงเป็นกุ้งผัดพริกขี้หนู
เธอกินกุ้งผัดพริกขี้หนูข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
แต่ของว่างเธอคือขนมปังแซนด์วิชช็อกโกแลต
นี่ไงเป็นรูปหัวใจนี่ไง
อ๋อหัวใจหัวใจไหนหัวใจอ่ะหัวใจ
นี่ไงนี่ฮะ นี่ไงเป็นแหลมแล้วนี่ก็เป็นหัวใจ
อ๋อ
อากาศอ่ะ
จริงเหรอ bye bye โซชาว Socialcam
เฮ้ยคือพี่จะกัดหมดเลยเหรอ
พี่จะโชว์ให้ชาว Socialcam เห็น